ต้องขอบคุณของทางรีสอร์ทที่สังขบุรีนะครับมาชิลรีสอร์ทนะครับผมเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไม่ยกเลิกก็ต้องยกเลิกหรอกเดี๋ยวขอเลื่อนวันไปแล้วกันเขาโทรมาหาเลยนะครับผมเขาบอกว่าเขาสงสารว่าได้เหตุจำเป็นจริงๆยังไงถ้าเราไม่มีเหตุอะไรเราต้องไปสังขะแน่นอนเพราะว่า เรารออยู่นะสังขบุรีกับปีล็อกนะครับเราต้องไปครับเดี๋ยวเราไปซ่อมรถกันก่อนเลยครับจัดการเรื่องรถเรื่องรากันก่อนจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรนะเวลาเที่ยวเนาะ รถเราก็โตโยต้าวีโก้ครับปีสองพันเจ็ดนะครับตัว สองพันห้าร้อย นะครับผมก่อนนะอาจจะเก่านิดนึงแต่ว่าถ้าเราดูแลรักษานะโหก็ไปลุยเหนื่อยถึงเหนื่อยถึงกันนะครับเพราะรถคันนี้ก็ลุยกันมานานเหมือนกัน เราติดตามกันนะครับติดตามกันต่อนะครับโอเคเรามากินกาแฟตอนเช้ากันดีกว่าครับผม